นะคะท่านหัวหน้ากลุ่มงานแล้วก็พี่น้องนักพัฒนาที่รักทุกท่านนะคะสำหรับภารกิจในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ๋อป้านี่อีกแล้ว
ของสถาบันการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะคะเราแบ่งภารกิจออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะก็คือด้านแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาผู้นำชุมชนนะคะด้านที่สองนั้นเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรค่ะ
ป้าหนีอยู่อยุธยาเก่า
ในส่วนแรกนะคะการพัฒนาผู้นำชุมชนนั้นเนี่ยนะคะเราถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของงานพัฒนาชุมชนการพัฒนาผู้นำนั้นเนี่ยเราทำร่วมกันนะคะในสองระดับนะคะส่วนแรกคือสำนักกองศูนย์นะคะที่มีการสร้างผู้นำกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มอาชีพโอท็อปกสพจนะคะผู้นำอชต่างๆอันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นผู้นำกิจกรรมที่สำนักกองศูนย์เนี่ยสร้างขึ้นนะคะในส่วนของสถาบันนั้นเนี่ยเรานำเอาผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนเนี่ยมาขยายนะคะโลกทัศน์แล้วก็วิธีคิดวิธีการทำงานให้กว้างขวางขึ้นโดยภารกิจในการพัฒนาผู้นำเนี่ยของสถาบันนั้นเนี่ยเราจะทำตั้งแต่การสร้างกระบวนทัศน์ผู้นำนะคะการพัฒนาภาวะผู้นำบุคลิกภาพการบริหารจัดการชุมชนจนรวมถึงเรื่องของการแนะนำให้เขารู้จักเครื่องมือในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเพื่อที่จะใช้ในการขับเคลื่อนปฏิบัติการในชุมชน ในเรื่องการพัฒนาผู้นำนั้นเนี่ย สถาบันการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะคะก็ได้รับงานต่อมาจากสำนักเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนซึ่งได้เริ่มทำในเรื่องของโรงเรียนผู้นำเพราะฉะนั้นผู้นำในงานพัฒนาชุมชนเนี่ยเราเนี่ยจะมีโรงเรียนผู้นำอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะสี่ระดับนะคะระดับแรกนั้นเราเรียกว่าผู้นำการพัฒนานะคะหลักสูตรผู้นำการพัฒนานั้นเนี่ยมุ่งที่จะพัฒนาขีดความสามารถของผู้นำในระดับตำบลนะคะคำว่าการสร้างพลังชุมชนนั้นเนี่ยนะคะเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนโครงการนี้ตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะทั้งนี้เพราะว่าเราเนี่ยนะคะจะให้ทางจังหวัดนั้นเนี่ยได้ทำการคัดเลือก ผู้นำจากพื้นที่ที่เป็นตำบลต้นแบบโดยมารวมกันในรูปของทีมตำบลนะคะ ตำบลละสี่สิบคนในสี่สิบคนนี้เนี่ยนะคะจะเป็นผู้นำกิจกรรมของงานพัฒนาชุมชนเนี่ยสามสิบอีกสิบคนจะเป็นผู้นำจากท้องที่จากท้องถิ่นเพื่อเชื่อมประสานแล้วก็บูรณาการนะคะโครงการของ กิจกรรมด้านพัฒนาชุมชนเนี่ยกับภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ทำให้มีโอกาสได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มขึ้นในปีนี้สถาบันเนี่ยมีโครงการอบรมผู้นำการพัฒนาทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบรุ่นดำเนินการที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศนะคะ มีประเด็นสำคัญนะคะที่จะขออนุญาตได้นำเรียนกับทางท่านพัฒนาการจังหวัดแล้วก็ท่านหัวหน้ากลุ่มรวมทั้งท่านพัฒนาการอำเภอที่เป็นพื้นที่เป้าหมายด้วยนะคะว่า ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยเรามีปัญหาบางประการนะคะประการแรกก็คือว่า ผู้นำเนี่ยนะคะไม่ไม่ไม่ตรงนะคะไม่ไม่ตรงตาม เป้าหมายที่เราต้องการนั่นก็คือเราต้องการต่อยอดผู้นำกิจกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนทางจังหวัดช่วยคัดเลือกนะคะผู้นำกิจกรรมต่างๆในงานพัฒนาชุมชนเนี่ยในสัดส่วนนะคะที่เรากระจายให้นะคะยืดหยุ่นได้ค่ะแต่อยู่ในวงจำนวนสามสิบคนนะคะแล้วก็อีกสิบคนนั้นมาจากผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจะเป็นนายกอบตสมาชิกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะรวมอยู่ในกลุ่มนี้ได้นะคะทั้งนี้เพราะว่าเราได้รับการทักท้วงค่ะจากสำนักงบประมาณว่าเวลาที่มาอบรมนั้นเนี่ยนะคะผู้นำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางครั้งเนี่ยนะคะไม่ได้ลงทะเบียนในตำแหน่งของผู้นำในงานพัฒนาชุมชนเป็นลูกค้าของหน่วยงานอื่นตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะคะในการทำงานในเรื่องของเอ่อหลักสูตรนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักสูตรสำคัญนะคะทั่วประเทศก็คือ
อสม อาจจะลงไม่เอาหรอกนะ อสม เราจะต้องเป็น อช ผู้นำอช
หนึ่งหมื่นสองพัน
อ่า
คนค่ะ
เออ
ดังนั้นเนี่ย ในทุกตำบลเนี่ยนะคะเราจะขอให้พัฒนากรนะคะประจำตำบลเนี่ยได้เดินทางมากับผู้นำด้วยทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดเรื่องของการผนึกกำลังการสร้างทีมงานแล้วก็สามารถใช้พลังตำบลตรงนี้ค่ะไปขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่นอกจากนั้นนะคะในทุกจังหวัดเนี่ย ท่านพัฒนาการจังหวัดกรุณามอบหมายนักวิชาการหนึ่งท่านนะคะให้มาเข้าร่วมหลักสูตรด้วยนะคะท่านอาจจะมีสองรุ่นหรือสามรุ่นก็ตามเนี่ยแต่มอบมาครั้งเดียวนะคะทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้เชื่อมต่อภารกิจนะคะในการสนับสนุนทีมผู้นำของเราเนี่ยในทุกระดับตั้งแต่ระดับกรมจนกระทั่งถึงระดับพื้นที่ค่ะ สำหรับเรื่องของโครงการนี้เนี่ยนะคะเราเริ่มดำเนินการนะคะตั้งแต่กลางเดือนตุลาเป็นต้นไปนะคะ
หมออ่าน
โดยทางสถาบันมอบหมายให้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเป็นผู้ประสานงานกับจังหวัดและเรื่องสุดท้ายคือขอความกรุณานิดนึงนะคะว่า
มช
ส่วนใหญ่เราพบว่าหลายพื้นที่ผู้นำเดินทางมารายงานตัวช้าถึงช้ามากถึงช้าที่สุดเลยนะคะทำให้กระบวนการอบรมเนี่ยต้องเลื่อนออกไปแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการได้
ของน้ำทำได้ ยัง หน้า
เต็มหลักสูตรนะคะก็อยากจะให้ทางจังหวัดได้ช่วยสนับสนุนการเดินทางเป็นหมู่คณะนะคะโครงการที่สองในด้านของการพัฒนาผู้นำหรือโรงเรียนผู้นำของเราก็คือหลักสูตรผู้นำการเปลี่ยนแปลงค่ะเราเรียกว่า Smart Leader Smart Leader นั้นในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะมาจากกลุ่มผู้นำที่อบรมผู้นำหลักสูตรแรกที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะโดยคัดเลือกมาตำบลละสองคนนะคะแล้วก็นำเข้ามาสู่หลักสูตรการพัฒนาแบบเข้มข้นนะคะโดยมุ่งเน้นเรื่องของภาวะผู้นำคุณธรรมจริยธรรมหลักสูตรนี้เราฝึกอบรมสิบเอ็ดวันนะคะดำเนินการช่วงไตรมาสที่สามค่ะ โดยอบรม สาม รุ่นรุ่นละ หนึ่งร้อย คนนะคะ ดำเนินการ สอง แห่งค่ะ ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายกและชลบุรีนะคะ หลักสูตรที่สามนะคะ ก็คือหลักสูตรผู้นำนวัตกรรมการพัฒนาเป็นหลักสูตรที่เข้มข้นขึ้นอีก นั่นก็คือว่าเรานำเอาผู้นำเนี่ยที่ ที่เป็นผู้นำก้าวหน้านะคะ ในหลักสูตรที่สองนะคะ ที่ดิฉันได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเข้ามาสู่หลักสูตรที่เรียกว่าผู้นำนวัตกรรมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการเสริมสร้าง ผู้นำนะคะที่มีศักยภาพให้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้น สามารถบริหารจัดการชุมชน แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะในการที่จะสร้างขีดความสามารถของชุมชนที่เขาอยู่เนี่ยนะคะให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ หลักสูตรนี้เนี่ยเราดำเนินการปีนี้หนึ่งรุ่น ห้าสิบ คนนะคะ ระยะเวลา สิบ วัน ผู้นำก็จะต้องอยู่จนครบหลักสูตรนะคะ แล้วก็รับรองว่าถ้าหากว่าเขาได้ผ่านหลักสูตรตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ ผู้นำเนี่ยจะมีความมั่นใจแล้วก็มีศักยภาพนะคะที่ถูก
ถ้าผ่านหลักสูตรนี้จะเก่งกว่าเจ้าหน้าที่
ที่ถูกเราเนี่ยนะคะ ใช้กระบวนการในการที่พัฒนาเขาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ
คนโรงพยาบาลให้กันนะ
แล้วก็จะกลับไปทำงานชุมชนได้ดีขึ้น หลักสูตรที่สี่เนี่ยเราเพิ่งเปิดหลักสูตรปีนี้นะคะ ก็คือผู้นำเชิงยุทธศาสตร์ สืบเนื่องจากผู้นำนวัตกรรมเนี่ยนะคะเขามองว่าเขาต้องการเรียนรู้เพิ่มขึ้นขึ้นนะคะ กรมเองก็มีหลักสูตรตรงนี้รองรับอยู่ ผู้นำเชิงยุทธศาสตร์นั้นเนี่ย
เชื่อ
จะพัฒนาความรู้ทักษะผู้นำในเชิงกลยุทธ์นะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ใช้กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนแล้วก็บูรณาการงานในพื้นที่
ฝึกอบรมผู้นำจะเก่งกว่าพัฒนากรนะนี่ผม
ปีนี้เปิดอบรมเป็นปีแรกหนึ่งรุ่น
เก่งกว่าเจ้าหน้าที่เนาะ
สามสิบคน
เก่งแต่
ผมไปผมไปอบรมอ่ะ
นะคะ ระยะเวลา สิบสองวันค่ะก็ดำเนินการที่ศูนย์ศึกษานะคะโดย
สี่สิบคนไม่มาโอ้โห เอาคณากรสี่สิบคนมาเทียบในสู้มันได้
เรามีกระบวนการในการควบคุมแล้วก็ดูแลพัฒนามาตรฐานหลักสูตรตลอดค่ะ
เก่งแต่
ดังนั้นเนี่ยจังหวัดนะคะที่มีผู้นำที่โดดเด่นตามเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็เชิญชวนนะคะให้เข้าสู่โรงเรียนผู้นำในระดับต่างๆ เพื่อที่จะเป็นกลไกในการที่
อันนี้เอาเป็น
ทำงานชุมชนร่วมต่อไปนะคะ งานในส่วนที่สองเป็นงานด้านการพัฒนาบุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชน
เป็นสี น้อยอันนี้ รู้เรื่องการ ทำแผนทำ
เอ่อดิฉันขอแนะนำให้รู้จักกับโครงการแรกก็คือหลักสูตรการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ
กลยุทธ์ แผนยุทธศาสตร์
อืม
หลักสูตรนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือข้าราชการ
คุณวิเชียร
การบรรจุแต่งตั้งหรือน้องๆธุรการนะคะที่ที่แต่งตั้งไปเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ
เจียมคำสั่ง
จะต้องเข้ารับการอบรมตามกฎของตามระเบียบของกพนะคะ นั่นก็คือเข้าอบรมเรื่องของการเป็นข้าราชการที่ดีระยะเวลา สิบ วันในไตรมาสหนึ่งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะว่า
เนี่ย น้องหลักสูตรนี่ จบหลักสูตรนี่มาได้เป็นข้าราชการ
เอ่อเรามีจำนวนน้อยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยใช้วิธีการลงทะเบียนท่านก็ต้องอนุญาตให้น้องเนี่ยนะคะ
เป็นเป็นพนักงานน้ำโดยเฉพาะ ข้าราชการดีเด่นเป็นพนักงานน้ำโดยเฉพาะ
เข้ามารับการอบรมนะคะที่ไหนที่มีน้องที่บรรจุใหม่นะคะทั้งนี้เพราะว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะคะในการเป็นข้าราชการค่ะ
สิบวันนะจ๊ะ
หลักสูตรต่อไปนะคะ หลักสูตรที่หกเนี่ยเป็นการพัฒนาข้าราชการใหม่นะคะ หรือเรียกว่าหลักสูตรพัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ เก้าสิบแปด เมื่อตอนเช้าท่านอธิบดีนำเรียนแล้วนะคะว่า
เจ็ดสิบห้าคน
ปีนี้เราจะบรรจุพัฒนากรใหม่ให้อีก เจ็ดสิบห้า คนนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ทุกจังหวัดหรือเปล่านะคะ ต้องจับฉลากนะคะ ในส่วนนี้เองเนี่ยนะคะข้าราชการบรรจุใหม่เราได้เราได้เจ็ดสิบห้าคน แล้วก็จะมีน้องธุรการที่สอบได้ในบัญชีที่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนสายงานจากธุรการเป็นพัฒนากร ก็ให้เข้ามาอบรมด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพัฒนากรรุ่นที่ เก้าสิบแปด เนี่ยจะมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยคนนะคะแล้วก็
เก้าแปดกับเจ็ดสิบแปด
ฝึกอบรมทั้งสิ้นเนี่ยสี่สิบวัน
เก้าสิบแปดโอ้
แต่ตอนนี้เราได้รับงบมาสามสิบ
เจ้าเดิม
วันนะคะ
ใส่ชุด
เราก็จะ มุ่งที่จะเสริมสร้างเรื่องของอุดมการณ์จิตสำนึกความรู้ทัศนคติที่ดีในการทำหน้าที่พัฒนากรนะคะ ประเด็นเน้นย้ำคือเอ่อขอความร่วมมือจังหวัดนะคะ ได้กรุณาให้การสนับสนุนเป็นพี่เลี้ยงหรือโค้ชน้องๆนะคะ เพราะว่าพัฒนากรใหม่คือลมหายใจในอนาคตของกรมค่ะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะคะมุ่งแต่ว่าเอ่อหลังจากฝึกอบรมไปแล้วต้องทำงานได้เนี่ยก็คงจะยาก เพราะว่าการอบรมเนี่ยใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นนะคะ สิ่งสำคัญก็คือพี่เลี้ยงที่อยู่ในส่วนที่เรียกว่า on the job training นะคะ ก็ฝากน้องพัฒนากรใหม่นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ไว้ในอ้อมใจพี่ๆด้วยนะคะ ช่วยกันฟูมฟักให้เขาแข็งแรงค่ะ โครงการที่เจ็ด เป็นโครงการฝึกอบรมพัฒนากรระหว่างประจำการนะคะ ซึ่งก็คือเอ่อพวกน้องๆพัฒนากรนะคะ ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรต่อเนื่องจากปีที่แล้ว เรียกว่าหลักสูตรบริหารการเปลี่ยนแปลงค่ะ หลักสูตรนี้มีความจำเป็นนะคะ ทั้งนี้เพราะว่าวันนี้งานพัฒนาชุมชนเนี่ยนะคะ ปฏิบัติการอยู่บนพื้นที่ที่หลากหลายค่ะ เรามีพื้นที่หลายแห่งถูกพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว และเป็นแหล่งท่องเที่ยวในระดับ World Class ก็มีนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน พื้นที่บางแห่งนะคะ เอ่อ จากการที่เราเป็นอาเซียนนะคะ ถูกกำหนดให้เป็นเขตการค้าชายแดน ถูกกำหนดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะ
มีคนรู้จักวิธีการตลอดเปิ้นถึง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเส้นทางโลจิสติก
เปิ้นที่ส่งเขาเดือนกรกฎา
บางพื้นที่ปัจจุบันนี้นะคะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการที่มีความหลากหลายชาติพันธุ์ค่ะ
คมปีเจ็ดแปดที่ส่งเดือนสิงหา ห้าเจ็ดที่ผ่านมา
มีทั้งเอ่อประชากรทั้งแบบกัมพูชาเวียดนามนะคะกระจายอยู่ในพื้นที่ทั้งลาวทั้งอะไรหลายๆอย่างนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายค่ะว่ารูปแบบวิธีการทำงานพัฒนาชุมชนนะคะ
ตั้งแต่นั้นพฤษภามิถุนา สองพันห้าร้อยหก แล้วก็เป็นข้าราชการที่ ตำแหน่งเนี้ยส่งผล
ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร วิธีการในการเอ่อเข้าถึงชุมชนเทคนิคต่างๆในการทำงาน
ทุกเรื่องของเราฟังแล้ว จะ สัก เทศกาลของ
น่าจะเป็นแบบไหนนะคะ
สาม
หลักสูตรนี้เนี่ยจึงมุ่งที่จะเสนอให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในบริบทของสังคมโลกแล้วก็ สังคมไทยรวมทั้งชุมชนในปัจจุบัน รวมทั้งแสวงหาเรื่องของเทคนิควิธีการในการทำงานชุมชนนะคะในบริบทที่เปลี่ยนแปลง แล้วในหลักสูตรนี้เนี่ยเราได้นำเสนอเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งไม่สามารถหลีกหนีได้พ้นนะคะในสามส่วนก็คือเอ่อเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอัปโหลดดาวน์โหลด YouTube นะคะเพื่อมาใช้ประโยชน์ในการทำงานของพี่ๆน้องๆในพื้นที่ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถเรียนเรื่องของการตัดต่อไฟล์วิดีโอเพื่อจะอัปโหลดและประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชน รวมถึงเรียนรู้เรื่องของระบบ คิว อาร์ Code เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการทำทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ทั้งผลิตภัณฑ์ โอท็อป แล้วก็เรื่องของงานสารสนเทศชุมชนด้วยนะคะ น้องๆที่ได้อบรมไปนะคะในปีที่ผ่านมาเราก็มีการประเมินความพึงพอใจนะคะ น้องๆก็มีความพึงพอใจนะคะว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้มองเห็นได้ตระหนักถึงว่ารูปแบบวิธีการทำงานหลายอย่างอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ การ approach ชุมชนหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะต้องมีเทคนิคใหม่ๆมากขึ้นในนี้เนี่ยเรานำเสนอเทคนิคหลายตัว ซึ่งยุคสมัยปัจจุบันอาจจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Public Hearing เรื่องของโพลนะคะ เรื่องของสุนทรียสนทนาหรือ Dialogue ซึ่งแบบว่าในแต่ละศูนย์ศึกษาเนี่ยก็จะได้เลือกในการที่จะ ให้การเรียนรู้กับพวกเรานะคะ อีกหลักสูตรหนึ่งหลักสูตรที่แปดนะคะเป็นเรื่องของหลักสูตรนักวิชาการพัฒนาชุมชนค่ะเราว่างเว้นเรื่องหลักสูตรนักวิชาการมาพอสมควรนะคะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการฟื้นฟูหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความเป็นมืออาชีพนะคะให้กับการเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนนะคะโดยปีนี้เนี่ยเรามีงบประมาณนะคะจังหวัดละหนึ่งท่านนะคะรวมแล้วเนี่ยก็คือทุกจังหวัดนะคะหนึ่งรุ่นนะคะโดยมุ่งเน้นให้นักวิชาการพัฒนาชุมชนนั้นเนี่ยนะคะได้เรียนรู้เรื่องของกลยุทธ์แล้วก็ สามารถใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์งานสามารถจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายเนี่ยเพื่อพัฒนางานต่อผู้บริหารได้นะคะประเด็นสำคัญก็คือว่าดิฉันอยากใคร่ขอนำเรียนท่านพัฒนาการจังหวัดท่านหัวหน้ากลุ่มได้ให้โอกาสนักวิชาการเนี่ยนะคะได้พัฒนาตัวเองเนี่ยตามหลักสูตรนะคะเมื่อเขากลับไปแล้วได้มีโอกาสใช้เครื่องมือแล้วก็ได้ใช้องค์ความรู้ในการพัฒนางานของเรานะคะเพราะว่างานของเราต้องขับเคลื่อนด้วยฐานองค์ความรู้นะคะแล้วก็ต้องใช้องค์ความรู้ในการเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันขององค์กรเราค่ะโครงการที่เก้าเป็นโครงการหลักสูตรเสริมสมรรถนะนักบริหารระดับกลางนะคะเดิมที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไปเมื่อเช้านี้ว่าหลักสูตรนพกเป็น ขอโทษค่ะเป็นหลักสูตรนักบริหารระดับกลางหรือหลักสูตรพัฒนาการอำเภอชำนาญการนะคะปีนี้เนี่ย เรามีหลักสูตรพัฒนาการอำเภอชำนาญการที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปนะคะสองรุ่นรุ่นละเจ็ดสิบหกคนนะคะเพื่อที่จะได้เติมความรู้แนวความคิดใหม่ๆนะคะแล้วก็ชาร์จพลังในการทำงานนะคะ โครงการนี้จะดำเนินการช่วงไตรมา สาม และ สี่ ค่ะ โครงการที่ สิบ เป็นโครงการฝึกอบรมข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ที่ สามสิบห้า คน แต่ก็บวกลบนะคะ ถ้าหากว่าจะมีจำนวนมากกว่านี้เราก็รับนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่เพิ่มขีดสมรรถนะให้มีทักษะการคิดเชิงกลยุทธ์ สามารถทำงานในพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ ที่มีความซับซ้อน หรือมีการเปลี่ยนแปลง มีความเซนซิทีฟสูง โดยมุ่งเรื่องนอกจากความคิดเชิงกลยุทธ์แล้วก็คือเสริมสร้างเรื่องภาวะผู้นำ เพราะว่าต้องไปนำทีมใหญ่นะคะ การสอดแนะงาน การสร้างทีม แล้วก็ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในระดับพื้นที่ค่ะ โครงการที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นโครงการฝึกอบรมหลักสูตรหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ เอ่อ เป็นโครงการเหมือนเช่นปีที่ผ่านมาแต่ในปีนี้นะคะ ทางสถาบันก็ได้ เอ่อ ตัดสินใจนะคะ ที่จะบูรณาการโครงการนี้ร่วมกับทางกองแผนนะคะ โดยทำเป็นโครงการที่ฝึกอบรมนะคะ เอ่อ หัวหน้ากลุ่มงานที่จะ เอ่อ เตรียมนะคะ ขับเคลื่อนงานในปี ห้าแปด นะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ในลักษณะที่จะอบรมแบบปีที่ผ่านมานะคะ จึง จึงไม่มีค่ะนะคะ หลักสูตรที่ สิบสอง เป็นเรื่องของโครงการ เอ่อ อบรมหลักสูตรมุ่งสู่ความเป็นเลิศนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรเสริมสมรรถนะนะคะ องค์กรนะคะ ให้เป็น High Performance Organization โดยเรามุ่งเสริมสร้างความรู้แนวคิด แล้วก็มุมมองการบริหารจัดการสมัยใหม่ให้กับทางผู้อำนวยการกลุ่มงาน หัวหน้ากลุ่มงานจากสำนักสถาบันศูนย์กองนะคะ สังกัดส่วนกลาง แล้วก็สังกัด เอ่อ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน เพื่อที่จะ เอ่อ ตอบโจทย์นะคะ ของกปล.ที่ปีนี้เนี่ยเรามุ่งสู่เรื่องขององค์กรที่มีขีดสมรรถนะสูงนะคะ ซึ่งก็จะขอโทษทีนะคะ ดำเนินการในไตรมาสหลังจากไตรมาสหนึ่งนะคะ แต่จะขออนุญาตไป เอ่อ ทบทวนตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง โครงการที่ สิบสาม เป็นโครงการที่เรา เอ่อ เตรียมไว้สำหรับสัมมนาผู้บริหารระดับสูงของกรมนะคะ เอ่อ ซึ่งประกอบด้วยท่านผู้บริหารจังหวัดนะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักศูนย์กองนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อเพิ่มทักษะมุมมองการบริหารงานเชิงกลยุทธ์นะคะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ เรามุ่งที่จะให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนั้นสามารถเป็นผู้นำทีม เพื่อสร้างยุทธศาสตร์ในการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในระดับจังหวัดนะคะ โครงการนี้ดำเนินการไตรมาสที่สามค่ะ โครงการอีก สามสี่ โครงการที่ดิฉันจะกล่าวต่อไปนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ เอ่อ เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะคะ นั่นก็คือโครงการเสริมสมรรถนะบุคลากรเพื่อเตรียมขับเคลื่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โครงการแรกเป็นเรื่องของค่ายภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นค่ายเบื้องต้นหรือเรียกว่า ซี ยู English Camp นะคะ จะมี เอ่อกลุ่มเป้าหมายเป็นนักวิชาการนะคะ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอส่วนกลาง แล้วก็ภูมิภาคนะคะ ทำสองรุ่น อันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่เรารับสมัครนะคะ รุ่นละประมาณ
ใบใบจองไว้ละ
ห้าวันนะคะเพื่อที่จะเอ่อเสริมสร้างความคุ้นเคยภาษา
จองไว้ละปีแล้วส่ง
แล้วก็สามารถ
ส่งหมูขมเหลาเขมรให้ไปไปได้เรื่อง
สื่อสารเบื้องต้น แล้วก็เรียน ที่ สิบห้า นะคะ เป็นภาษาอังกฤษสื่อสารนะคะ เพื่อการสื่อสารสำหรับเจ้าที่พัฒนาชุมชนชายแดนนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเราทำเรื่อง English for Presentation นะคะ ก็คือว่า ให้ทางจังหวัดเนี่ยได้ช่วยคัดนักวิชาการจังหวัดนะคะ ส่งมาเพื่อที่จะเรียนรู้การจัดทำ Presentation เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งดิฉันประเมินผลดูแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ผลสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็หลายๆจังหวัดนะคะ ส่งน้องๆมาส่งน้องๆจากพื้นที่มานะคะ เพราะนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะยังขาดความรู้นะคะในเรื่องข้อมูลจังหวัด แล้วก็รวมทั้งตรงนี้เนี่ยเราต้องการคนที่พอมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่บ้าง เพื่อที่จะเอามาพัฒนานะคะ กลุ่มเป้าหมายก็ยังไม่ตรงในในปีหน้าเนี่ยนะคะ เราปรับหลักสูตรนะคะ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับเจ้าที่พัฒนาชุมชนชายแดนนะคะ เป้าหมายก็คือเราจะ รับนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นพัฒนาการอำเภอพัฒนากรนักวิชาการนะคะ จากจังหวัดและอำเภอชายแดนนะคะ มาทำอะไรนะคะ ก็คือเราจะมาอบรมภาษาอังกฤษควรมีพื้นความรู้บ้างนะคะ อย่าเป็นศูนย์เลยนะคะ ก็คือให้สามารถที่จะ รู้ภาษาอังกฤษเบื้องต้นได้ ทั้งนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถเรียนรู้การจัดทำเอกสารนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็คือกลับไปเนี่ยสามารถที่จะมีเอกสารที่จะใช้เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการค้าชายแดนนะคะ หรือการค้าที่เราต้องทำในเรื่องการแลกเปลี่ยนนะคะ ระหว่างประเทศนะคะ หลักสูตรสุดท้ายเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการเสนองานพัฒนาชุมชนระดับจังหวัด ปีที่แล้วเราทำเรื่อง PowerPoint Presentation ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษไปนะคะ ปีนี้เนี่ยเราจะสอนเรื่องของการทำแผนพับภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะได้ใช้เผยแพร่เป็นแผนพับง่ายๆ เพราะนั้นผู้เข้าอบรมเนี่ยเราก็อยากให้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักวิชาการจังหวัดที่เตรียมข้อมูลมาจำนวนหนึ่ง สามารถจะบรรจุในแผนพับได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วเนี่ยสามารถที่จะกลับไปเนี่ยผลิตแผนพับนะคะในภาคภาษาอังกฤษแล้วก็เตรียมที่จะ เผยแพร่หรือประชาสัมพันธ์ได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาสถาบันก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านพัฒนาการจังหวัด แล้วก็ท่านพัฒนาการอำเภอหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็น้องๆนักพัฒนาทุกท่านนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของสถาบันเป็นอย่างดีค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถาบันนะครับสำหรับ